คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าอี้มุมห้อง หากเป็นผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ อย่างไรก็ขอฝากช่องเก้าอี้มุมห้องไว้ด้วยค่ะ และตอนนี้ทุกท่านก็กลับมาพบกับแอดมุมห้อง ในเล่าสยอง EP ที่ 2 ต่างหูของพี่สาว ณ โรงเรียนนารี รถรามากมายยังคงวิ่งเข้าออกพื้นที่โรงเรียนเป็นปกติของช่วงหลังเลิกเรียน เมื่อประตูโรงเรียนเปิดออก คุณครูและอาสาสมัครที่เป็นรอดอระดับมัธยม ต้องผลัดเปลี่ยนเวรกันมาคอยโบกรถ ดูแลความเรียบร้อย อำนวยความสะดวกให้ผู้ปกครอง ที่ต่างพากันมารับบุตรหลานกลับบ้านในช่วงเย็นแบบนี้ เจติยา คุณแม่มือใหม่ยังสาว ก็ได้ขับรถมารับน้องเบบี ลูกสาววัย6 ขวบที่รักยิ่งของเธอกลับบ้านเช่นเดียวกัน ตอนนี้น้องเบบีได้ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว และกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือ อยู่ตรงเบาะด้านหลังของรถเก๋ง ขณะที่คนเป็นแม่ก็ได้ทำหน้าที่ขับรถไปตามปกติ ระหว่างนั้นเอง กลับมีสายเรียกเข้าหนึ่งดังขึ้น เจติยาจึงต้องสวมหูฟังบลูทูธเพื่อรับสาย ถ้าไม่ติดว่าโทรศัพท์สายนี้ เป็นสายจากลูกศิษย์ของเธอแล้วก็ เธอไม่มีทางเสี่ยงรับสาย ขณะกำลังขับรถอยู่แน่ๆ เจติยาที่พอจะคาดเดาจุดประสงค์ของคนโทรมาได้บ้าง เธอทักปลายสายทันที ว่างานที่ฝากให้ดูแลก่อนหน้าที่เธอจะออกมารับเบบีเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งโบผู้เป็นลูกศิษย์ของเธอที่โทรศัพท์มาหานั้น ก็ละล่ำละลักบอกไปตามตรงว่า เธอไม่สามารถจัดการงานส่วนนี้ได้ไหว เจติยาไม่ได้โกรธ หรือรู้สึกไม่พอใจแต่อย่างใด เพราะเธอเองก็เอะใจอยู่แล้วว่า มือใหม่อย่างโบ ไม่น่าจะรับมือกับเคสแต่งศพที่มีเข้ามาล่าสุดได้ ก่อนหน้าที่เจติยาจะออกมาจากบริษัทจัดแต่งศพนั้น มันดันมีศพของสาวรายหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุรถชนจนร่างเละ เข้ามาให้ช่วยจัดแต่ง แม้จะไม่ใช่เรื่องยากหากจัดการศพเป็น ทว่ามันก็มีความยากพอสมควรสำหรับมือใหม่อย่างโบ แต่มือเก๋าอย่างเจเองก็มีภาระต้องมารับเบบีตามหน้าที่แม่อยู่แล้ว จึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องออกมาก่อน แล้วให้โบได้ลองทำหน้าที่ด้วยตัวเองดู แต่ท้ายที่สุดแล้วเห็นทีว่างานนี้ เจติยาจะต้องกลับไปจัดการด้วยตัวเอง นึกได้อย่างนี้แล้ว เจติยา ค่อนข้างหนักใจอย่างมาก เพราะสามีของเธอเองก็เลิกงานดึก แต่เธอจะทิ้งให้เบบีอยู่บ้านเพียงลำพังก็ไม่ได้ มีทางออกเพียงทางเดียวในตอนนี้ นั่นคือต้องพาน้องเบบี ไปที่บริษัทจัดแต่งศพด้วยกันเสียเลย เจติยาบอกกับเบบีว่าตัวเองจะต้องแวะเข้าไปยังที่ทำงานก่อนจะกลับบ้าน ซึ่งเบบีเองก็จะต้องไปด้วยกัน เด็กน้อยที่นั่งอยู่เบาะหลังขานรับคนเป็นแม่อย่างว่าง่าย เบบีไม่ได้งอแงหรือเซ้าซี้คนเป็นแม่แต่อย่างใด เจติยายิ้มบางรับความว่าง่ายของลูกสาว ก่อนที่จะหักพวงมาลัยเปลี่ยนเส้นทางเพื่อกลับไปยังบริษัทจัดแต่งศพในทันที เมื่อไปถึงบริษัท เป็นเพราะเบบียังเด็กเกินไป จะพาเข้าไปในห้องเก็บศพด้วยกันก็เกินไป อีกทั้งมันอาจจะมีผลกระทบกับงาน เจติยาจึงจัดการให้เบบีนั่งรอเธออยู่ตรงที่นั่งด้านหน้าห้องจัดแต่งศพ เด็กน้อยยังคงว่าง่าย และจมสมาธิไปกับโทรศัพท์มือถือในมือ ขณะที่เจติยากับลูกศิษย์คนเขา ช่วยกันลุยจัดการจัดแต่งศพให้เสร็จสิ้น รอยเย็บเต็มร่างจนต้องโบกรองพื้นแปะปิดเต็มไปหมด นั่นก็เป็นเพราะว่ารถ ได้ชนเข้ากับร่างนี้อย่างแรง หนำซ้ำยังได้เหยียบซ้ำอีกด้วย จนร่างของสาวผู้โชคร้ายกระดูกหัก แตก แทบจะแหลกละเอียด และบางส่วนยังแทงโผล่พ้นหนังออกมาอีกด้วย นับว่าเป็นศพ ที่จัดเป็นงานหินกว่าที่คิด มันมีสภาพที่น่าสยดสยองมากจริงๆ ผู้ใหญ่บางคนมาเห็นยังอาจทนไม่ได้ด้วยซ้ำ แล้วเด็กน้อยอย่างเบบีจะเอาอะไรมาทน เจติยามีความคิดแบบนั้นแวบขึ้นมาในหัว โดยไม่ได้ระแวงเลยว่า แท้ที่จริงแล้ว การปล่อยให้เด็กน้อยนั่งรอเธออยู่ด้านนอกห้องนั้น อาจทำให้เด็กน้อย ไม่ปลอดภัยก็เป็นได้ เบบีที่นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือรออยู่บนเก้าอี้หน้าห้อง จู่ๆก็ได้เจอกับต่างหูเพชรข้างหนึ่งถลายมาหยุดอยู่ตรงปลายเท้า เมื่อเด็กน้อยละสายตาจากมือถือแล้วเก็บมันขึ้นมาดู เด็กน้อยก็ได้เงยหน้าขึ้นมาพบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งยืนหันหลังให้ ผู้หญิงคนนั้นสวมชุดรัดรูปสีขาว ผมสีดำยาวเป็นลอนสวย สวมรองเท้าส้นสูงปี๊ดจนน่าตกใจ รูปร่างของผู้หญิงคนนั้นดีมาก จนทำให้เด็กน้อย รู้สึกว่าเธออาจจะเป็นนางแบบก็เป็นได้ เบบียื่นต่างหูที่เก็บได้ออกไปให้กับหญิงสาว เพราะเด็กน้อยเข้าใจว่า หญิงสาวคงทำมันหล่นลงมา แต่หญิงสาวคนนั้นไม่ได้หันหลังกลับมาหาเด็กน้อยเลย ไม่พูดคุยกันสักคำ จากนั้นจึงเดินจากไปอย่างรวดเร็ว เด็กน้อยที่เห็นดังนั้นก็รีบวิ่งตามหญิงสาวไป เพื่อจะคืนต่างหูให้ได้ สองขาที่สั้นกว่าพยายามก้าววิ่งไล่ตามร่างที่เดินอยู่เบื้องหน้าไม่ห่างกัน แต่ไม่ว่าเบบีจะพยายามวิ่งให้เร็วสักแค่ไหน เด็กน้อยก็ยังคงไปไม่ถึงตัวของหญิงสาวเสียที จนกระทั่งหญิงสาวคนนั้น เดินไปถึงทางออกบริษัท เธอก็หยุดฝีเท้าลง จากนั้นประตูทางเข้าตึกจึงเปิดออกกว้าง ทั้งๆที่หญิงสาวตรงหน้าเบบีไม่ได้ขยับแขนเลยแม้แต่น้อย แดดยามเย็นส่องสะท้อนเข้ามาจนเด็กน้อยแสบตา จากนั้นหญิงสาวตรงหน้าเบบีก็ได้หันมาเผชิญหน้ากัน หน้าตาที่เละเทะ มีน้ำหนองหยดย้อยไหลปนเลือด กำลังแสยะยิ้มให้กับเธอ เบบีเบิกตาโพลงอย่างตกใจสุดขีดกับภาพที่เห็น ขนแขนของเด็กน้อยลุกตั้ง ยามที่ได้ยินเสียงเย็นเยือกจากร่างอันน่าสยดสยองดังขึ้นว่า ขอบใจมากนะจ๊ะ ที่ช่วยเก็บต่างหูให้ เบบีกรีดร้องดังลั่นก่อนจะวิ่งหนีออกนอกอาคารทันที บนถนนเส้นยาวนั้นเอง เด็กน้อยยังวิ่งต่อไป ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย จนกระทั่งเด็กน้อยวิ่งไปถึงป้อมยามหน้าทางเข้าถนนสายยาว ก่อนจะไปถึงอาคารหลักของบริษัท ยามที่อยู่ประจำป้อมก็ได้รีบคว้าตัวเด็กน้อยไว้ เพราะกลัวว่าเธอจะวิ่งเตลิดไปโดนลักพาตัว หรืออาจจะวิ่งไปโดนรถชนก็เป็นได้ เมื่อพาเด็กน้อยเข้ามาในป้อมได้อย่างปลอดภัยแล้ว ลุงยามก็พยายามปลอบประโลมเด็กน้อยที่ดูเสียขวัญ จนกระทั่งเด็กน้อยสงบสติอารมณ์ลงได้ ลุงก็ได้ทำการสอบถาม ว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร มากับใคร พอทราบว่าเบบีเป็นลูกสาวของเจติยาแล้ว ลุงยามก็ได้ทำการวิทยุสื่อสารไปหายามประจำการที่อาคาร ให้บอกกับเจติยาด้วยว่า ลูกของเธอนั้นอยู่ที่ป้อมยามด้านหน้าสุดนั่นเอง เมื่อเจติยาแต่งศพของนางแบบสาวสวมชุดขาวเสร็จแล้ว เธอก็รีบไปที่รถ แล้วบึ่งออกมารับเบบียังป้อมยามเพื่อพากลับบ้านโดยเร็ว ใจเธอร่วงลงตะตุ่มเมื่อออกมาจากห้องในทีแรกเราไม่เจอกับเบบี แม้ตอนนี้ที่เธอได้ตัวลูกสาวคืนมาแล้ว เธอก็ยังใจเต้นแรงอยู่ดี ยิ่งได้ฟังสาเหตุจากปากของเบบีแล้ว เธอยิ่งใจหายใจคว่ำ เด็กน้อย เอาแต่ฟ้องเจติยาตลอดทางที่กำลังจะกลับบ้านว่า มีผีผู้หญิงชุดขาวมาหลอกเธอ แม้กระทั่งกลับมาถึงบ้านแล้ว เด็กน้อยก็ยังเอาแต่งอแงกับเจติยา ว่าตัวเองโดนผีผู้หญิงชุดขาวหลอกมาจริงๆ พลผู้เป็นพ่อของเบบี ซึ่งกลับมาจากที่ทำงานพอดี จึงได้ยินสิ่งที่เบบีพูดอย่างชัดเจน เขาหันไปตวาดถามเจติยาผู้เป็นภรรยาอย่างเกรี้ยวโกรธ เขาตำหนิเธอที่พาลูกไปยังสถานที่ทำงานแสนน่ากลัวนั่น เจติยาไม่เถียง เธอเองก็ผิดจริงๆที่พาลูกไปที่ทำงานด้วย ท่าทีหงอลงของเจติยา ทำให้พลที่อารมณ์ร้อน ใจเย็นลงหลังจากนั้น แต่ถึงอย่างนั้นเจติยา ก็ยังพยายามบ่ายเบี่ยงความผิด เธอกล่าวหาว่าเบบี อาจจะจินตนาการมากเกินไปแล้วเห็นภาพหลอน เด็กน้อยจึงอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับผีสาวที่ตนเองเห็นมาอย่างฉะฉาน เจติยาใจร่วงลงตาตุ่ม เพราะรายละเอียดทุกอย่างที่เบบีพูดมา มันตรงกับศพหญิงสาวที่เจติยาเพิ่งจัดแต่งเสร็จไปในวันนี้ เธอแน่ใจว่า ตลอดเวลาที่ทำศพอยู่ ไม่มีคนอื่นเข้ามาภายในห้องแต่งศพ เบบีเองก็ไม่ได้เข้ามาในห้องแต่งศพ แสดงว่าเด็กน้อยคงโดนผีหลอกเข้าแล้วจริงๆ ถึงได้บอกรายละเอียดที่ตรงกันได้ชัดเจนครบถ้วนขนาดนี้ พล นิ่วหน้าใส่เจติยาที่ยังพยายามว่าเบบี ก่อนจะกอดปลอบลูกแล้วพากลับเข้าไปในบ้าน เจติยาที่มั่นใจแล้วว่าลูกพูดความจริง เธอจึงรีบไปจัดการนำเอาธูป ออกมาจุดไหว้ศาลพระภูมิ เพื่อขอให้เจ้าที่เจ้าทางช่วยปกปัก ในตอนนั้นเองพลที่อยู่ภายในบ้าน ได้มองทะลุผ่านบานหน้าต่างและมวลควัน ที่กระจายทั่ว จดจ้องไปตรงรั้วบ้าน เขา ก็ได้พบกับวิญญาณหญิงสาวชุดขาวมายืนร้องไห้อยู่อย่างเจ็บปวด มือของผีสาวที่เละเทะ ยกขึ้นกุมหน้าท้องตัวเองเอาไว้ ใช่แล้ว วิญญาณนางแบบสาวสวยนั้น ยังมีอีกเรื่องที่น่าเห็นใจคือ เธอกำลังท้องอ่อนๆอยู่ด้วย ในขณะที่เสียชีวิตไป และพ่อของเด็กก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นพล คุณพ่อที่แสนดีของเบบี และก็เป็นฝีมือของพลเองที่ขับรถชนนางแบบสาวสวยจนตาย แม้เขาจะตกใจกับสิ่งที่เห็น แต่ก็ยังมั่นใจว่า วิญญาณของหญิงสาว ไม่มีทางเข้ามาภายในบ้านได้ เพราะเขา ได้ทำการติดยันไว้ทั่วบ้าน พร้อมทำพิธีลงเขตอาคมป้องกันบ้านไว้ล่วงหน้าแล้ว แต่น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถควบคุมเรื่องบริษัทจัดทำศพได้ เหตุนี้เองเจติยาผู้เป็นภรรยาของเขา จึงได้รับมอบหมายให้ต้องแต่งศพของภรรยาอีกคนของเขา โดยที่เจติยาเองไม่ได้รู้เรื่องนี้เลยสักนิด พล นึกกลัวว่าวิญญาณของภรรยาสาวจะอาฆาตรุนแรง แต่แล้วเขาก็ต้องน้ำตาไหลออกมา แทนที่จะหวาดกลัวภรรยาที่จากไป เมื่อได้รับรู้ถึงเสียงของเธอ ผ่านในหัวตัวเอง ยามที่สบตากันช่วงหนึ่ง โดยวิญญาณของหญิงสาว ได้สื่อสารกับเขาว่า ความจริงแล้ว เจติยาไม่ควรปล่อยให้เบบีอยู่คนเดียว เพราะยามในอาคารบริษัทเจติยาเป็นโรคจิต มันชอบลวนลามเด็ก ทั้งสองคน ควรดูแลเบบีให้ดีกว่านี้ อย่าให้เด็กน้อยต้องเป็นอันตราย จากนั้นวิญญาณหญิงสาวยังได้ขออโหสิต่อกันอีกด้วย ก่อนที่จะสลายหายไปต่อหน้าต่อตา พล รู้สึกละอายใจยิ่งนัก เขารู้สึกว่าเบล ภรรยาอีกคน ที่ตนเองเพิ่งลงมือสังหารไปนั้น ช่างเป็นคนที่แสนดี เธอไม่ควรมาพบเจอกับผู้ชายอย่างเขาเลย ขณะที่พลเอาแต่เหม่อมองภายนอกบ้านนั่นเอง เบบีที่รู้สึกหิวเป็นอย่างมาก ก็ได้เดินไปจับมือพลแน่น และสั่นแขนของเขาเบาๆอย่างวอนขอ พลจึงได้สติ แล้วหายเข้าไปในครัวเพื่อทำอาหารให้กับลูกสาวที่รักยิ่ง เบบีส่งสายตามองตามหลังพลที่รักของเธอไปอย่างโหยหา มือน้อยๆของเธอ ยังกำต่างหูที่อยู่ในกระเป๋ากระโปรงแน่น เป็นเบบีเองที่บอกรายละเอียดของวิญญาณสาวได้ครบถ้วน แต่ไม่ได้อธิบายว่าตัวเอง วิ่งตามผีสาวไปเพราะต้องการจะคืนต่างหูให้ แถมเด็กน้อยยังเผลอเอามันติดตัวกลับเข้ามาภายในบ้านอีกด้วย เมื่อของใช้ส่วนตัว หรือของรักของวิญญาณอยู่ในเขตอาคมแล้ว ก็ไม่มีอาคมใดจะสามารถป้องกันวิญญาณไว้ได้ พลที่ทำอาหารเสร็จแล้ว ก็ยกจานอาหารออกมาจากครัว เบบีเอ่ยชมและแสยยิ้มให้กับพล ผู้เป็นที่รักยิ่งของเธอทันที ตอนนั้นเองที่เจติยากลับเข้ามาในบ้าน เธอตาฝาดมองเห็นเบบีที่นั่งอยู่กับโต๊ะ เป็นศพหญิงสาวที่เพิ่งจัดแต่งไป แต่ก็เพียงวูบเดียวเท่านั้น เจติยา จึงคิดว่าตนเองคงอ่อนล้าเกินไป เธอได้ขอตัวกลับไปพักบนห้องนอนก่อน พลไม่ได้เซ้าซี้อะไรกับเจติยา เขาเพียงนั่งลงทานอาหารร่วมกันกับเบบีตามปกติ ภาพพ่อลูกสุขสันต์นั้น สะท้อนอยู่ในดวงตาของโบ ที่แอบซุ่มดูเหตุการณ์อยู่นอกบ้าน เธอพอใจอย่างมากที่เบบีเก็บต่างหูกลับเข้าไปในบ้านด้วยเรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าวิญญาณของเบล ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเธอ คงได้เข้าไปอยู่ในร่างของเบบีแล้ว เท่านี้ภารกิจของเธอที่ตั้งใจจะทำเพื่อเพื่อนก็เป็นอันลุล่วง จากนี้ต่อไป เธอแค่ต้องรออ่านรายงานข่าว การสังหารยกครัวเท่านั้น เพราะเธอรู้ดีว่า เบล คงจะพาทุกคนในบ้านนั้น ไปอยู่ด้วยกันในไม่ช้าอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดนี้หากคลิปวิดีโอมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเข้ามา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ตอนนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ